วางระบบบัญชีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ ทำให้คนอื่นเขารวยมาเยอะอะค่ะนะคะ ก็พอถึงมาทำธุรกิจนี้ ตัวกูของกูเนี่ยค่ะ เขาบอกอย่างนี้ เขาบอกซ้ายเราไปขวา เขาบอกขวาเรามาซ้ายนะคะ ก็ใช้เวลา เขาเรียกว่าอะไรค่ะ แบบชกแบบมวยวัดนะคะ ชกผิดชกถูกชกผิดชกถูกแต่ไม่โดนเลยค่ะ มวยวัดนึกออกไหมคะ ถ้ามวยอาชีพที่เราเห็น โอลิมปิกอะค่ะ ถ้าชกโดนถึงได้คะแนนใช่ไหมคะของพี่จุ๋มไม่ใช่ มวยวัดคือชกโดนมากไม่โดนมากดูเหมือนโดน นะคะ ดูเหมือนโดนแต่ไม่เคยโดนนะคะ ก็ไม่เคยได้นับคะแนนนะคะ ก็พอเข้ามาที่1 2 3อะค่ะ ในวันแรกที่เข้ามาฟังอะค่ะ ก็ยังแบบ พอฟังแล้วอะค่ะ อ๋อ มันเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะค่ะ ถ้าเราอะใช้ระบบในการทำงานจริงๆอะค่ะ เราจะมีองค์กรขนาดใหญ่จริงๆ ทีนี้ว่าถ้าเราใช้จริงๆอะค่ะ ถ้าเราใช้กับมันจริงๆก็คือ ไม่ใช่เชื่อเป็นระยะระยะ คือระบบเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกเลยว่าขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเราทำตามระบบจริงๆอะค่ะ แรกๆดูเหมือนช้า แต่ถ้าทำเข้าแล้วจริงๆจริงๆอะค่ะ เร็วมากนะคะ พี่จุ๋มนะคะใช้เวลาทำอยู่กับ1 2 3เนี่ยค่ะ มีทีมงานอยู่ทีมงานหนึ่งเนี่ยค่ะ ผ่านไป7เดือน มีทั้งหมดนะคะ เป็นสิ่งที่เราไม่เชื่อเลยนะคะ มี 7,000 กว่ารหัส นะคะ โดยที่ได้ค่ะตบมือได้ค่ะนะคะ โดยที่ ไม่ได้อยู่กรุงเทพ ไม่ได้เข้าห้องประชุมซะทีเดียว แต่เราใช้ระบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นระบบอุปกรณ์หรือระบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ระบบอุปกรณ์หรือระบบที่นำคนเข้าสู่ระบบเนี่ยค่ะ หรือว่าห้องประชุมนะคะ มีคนเดินทาง มาจากปัตตานีนะคะ เดินทางไปกลับอะค่ะ 2,000 กิโล เรานัดกันว่า 1 เดือน คุณต้องพาคนเข้ามา 1 รถตู้ 2 รถตู้ 3 รถตู้อะค่ะ ในแรกๆมาแค่ 3 คน แต่ใช้ระบบเนี่ยค่ะทำให้เกิด 7,000 กว่ารหัสนะคะ ก็ อยากบอกว่าระบบเกิดมาเพื่อเราทำได้ทุกที่จริงๆนะคะทำได้ทุกที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ต่างจังหวัดใกล้ไกล หรือว่าคุณเนี่ยเป็นคน เป็น upline ซึ่งเราอยู่กรุงเทพ แต่เราบอกว่าเราจะทำยังไงอ่ะเราอยากมีทีมงานที่สมมตินะคะ อย่างของพี่จุ๋มก็มีที่สุพรรณอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เราบอกเราอยากมีที่จังหวัดไหนๆอะค่ะ หรือว่าบ้านเกิดของเราอะค่ะ ถ้าคุณใช้ระบบคุณก็จะมีองค์กรแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็พี่จุ๋มฝากว่าถ้าวันนี้เราใช้ระบบจริงๆอะค่ะ ให้คุณใช้จริงๆนะคะ ถ้าทำไม่เหมือนก็เหมือนไม่ได้พูด ถ้าทำไม่เหมือนก็เหมือนไม่ได้ทำนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ